สวัสดีค่ะ พบกับเบนอีกครั้งกับรายการ YLG Go Night นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบ นะคะพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เมื่อวานนี้เราวัดแนวต้านระยะสั้นกันแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆใช่ไหมคะ ท้ายสุดแล้วในช่วงกลางคืนในตลาดสหรัฐหลังจากที่เราคุยกันเสร็จทองก็ดีดขึ้นมาเทสเป้านั้นนะคะ ก่อนที่จะมีการร่วงลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในสุดแล้วทองคำก็ร่วงลงมาแล้วก็ทดสอบระดับแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ยู เอส ออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เป็นอีกครั้งที่แนว หนึ่งแปดห้าศูนย์ ยังเอาอยู่นะคะ เบื้องต้น หนึ่งแปดห้าศูนย์ เอาอยู่ก็จริงนะคะ รวมถึงมีสัญญาณบวกอาทิเช่น ราคา oversold มี bullish divergence ใน time frame สามสิบ นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมง ราคาก็เลยมีการฟื้นตัวขึ้นมาวันนี้ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่าในแง่ของ เทคนิคอล เป็นการฟื้นตัวแต่ยังวางใจไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปวัดเป้ากันว่าวันนี้มีเป้าตรงไหนบ้าง หลุดตรงไหนจะไปตรงไหนผ่านตรงไหนแล้วทองคำจะสดใสมากขึ้นนะคะ เบนขออนุญาตเริ่มด้วยปัจจัยพื้นฐานเช่นเคยค่ะว่าราคานะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ โดยรวมเมื่อวานนี้ค่ะก็ต้องบอกว่านอกจากในแง่ของเทคนิคอลนะคะว่าราคามีโอกาสดีดตัวขึ้นแล้ว ก็มีข่าวที่เข้ามาหนุนทองคำนะคะ ข่าวนี้มาจากการที่คุณราฟาเอลบอสติกค่ะ คนนี้เป็นประธานเฟดแอตแลนตานะคะ ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ค่ะ แล้วคุณราฟาเอลบอสติกพูดชัดเจนเลยนะคะว่า I would say นะคะ that การขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ย ดูเหมือนว่าจะยัง low probability หรือว่ายังมีความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขามองว่าการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ย มีความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำเพราะอะไร เพราะเขาบอกว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดในเศรษฐกิจเนี่ย ในอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ย ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อค่ะ จะมีสัญญาณเชิงบวกก็คือมองว่าปัญหาเรื่อง supply chain นะคะ อาจจะเริ่มดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทรายเล็กๆ มีสัญญาณเล็กๆ ว่าเงินเฟ้อน่าจะมีการชะลอตัวลง เพราะฉะนั้นสัญญาณเหล่านี้ทำให้เขามองค่ะว่าการขึ้นดอกเบี้ย ห้าสิบ basis point อีก สองถึงสาม ครั้งในการประชุมถัดๆไปเนี่ยมีความเป็นไปได้มากกว่า และการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ยังมีความเป็นความเป็นไปได้ค่อนข้างต่ำนะคะ หลังจากคุณราฟาเอลบอสติกให้สัมภาษณ์แบบนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตลาดมีการปรับเปลี่ยนคาดการณ์การการการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ในการประชุมเดือนมิถุนายนชัดเจนนะคะ ดอกเบี้ยปัจจุบันของเฟดเนี่ยอยู่ในระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปรากฏว่าตอนนี้ค่ะ ตลาดคาดการณ์ว่ามีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่การประชุมในเดือนมิถุนายนนะคะ อัตราดอกเบี้ยของเฟดจะขยับจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่ง จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าตลาดคิดว่าเฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยในเดือนมิถุนาแค่ ห้าสิบ basis point เท่านั้นนะคะ พอความเป็นไปได้นะคะ เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ในเดือนมิถุนาลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ก็เป็นที่มาที่ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี มีการพักตัวลงมาค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ตัว bond yield สิบ ปีขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่บริเวณ สามจุดสองศูนย์สี่ ค่ะ สามจุดสองศูนย์สี่ สามจุดสองศูนย์สามเก้า เนี่ยถือว่าเป็นระดับสูงสุดในรอบ สาม ปีครึ่งเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยมีการเรียกได้ว่ากลับเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปี แล้วก็กดดัน bond yield ให้ร่วงลงหนึ่งเลยค่ะ ก็คือตลาดลดการคาดการณ์เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point อีกส่วนหนึ่งค่ะ ก็ต้องบอกว่า นักลงทุนในตลาดบอนด์นะคะ เขาก็มีการทำ short covering ก็คือการซื้อคืนปิดสถานะ short ในตลาดพันธบัตรก่อนที่ตลาดสหรัฐนะคะ เขาจะมีการเปิดเผยตัวเลข ซี พี ไอ หรือว่าตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค รวมถึงสัปดาห์นี้จะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มูลค่าประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม แสนล้านดอลลาร์เลยนะคะ เพราะฉะนั้น bond yield ที่ร่วงลงมาจาก high ในรอบ สาม ปีครึ่ง เลยเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่หนุนให้ทองคำเมื่อวานนี้มีการฟื้นตัวค่ะนอกจาก bond yield จะพักตัวลงมาแล้วนะคะ ตัวดัชนีดอลลาร์เองก็มีการพักตัวลงมาเช่นเดียวกันค่ะ ดอลลาร์เมื่อวานนี้ก็ทำระดับสูงสุดครั้งใหม่ในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ก็คือแตะประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งแปดเจ็ด ค่ะ ข่าวหลังจากที่คุณราฟาเอลบอสติกออกมาให้สัมภาษณ์ก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐมีการพักตัวลงมา พอดอลลาร์พักตัว พอ bond yield เขาร่วงลงมา ก็เลยเป็นที่มาสำคัญในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่หนุนให้ทองคำดีดตัวขึ้นมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อคืนนี้นะคะแต่พอดีด test หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นแนวต้านใช่ไหมคะ อีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ายังมีเรื่องที่กดดันทองอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำมันค่ะ เมื่อวานนี้น้ำมันลงหนักมากนะคะ ใครที่เติมน้ำมันรถอาจจะเฮในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าในแง่ของราคาทองคำต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันกับราคาทองคำเขาเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันนะคะ เมื่อวานนี้พอราคาน้ำมันร่วงลงแรงประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จากความกังวลนะคะว่าการล็อกดาวน์ของจีนจะกระทบเศรษฐกิจจีนทำให้เศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงก็จะเอฟเฟกต์กับอุปสงค์ความต้องการน้ำมันนะคะ ข่าวนี้ก็กดดันน้ำมันอีกข่าวนึงค่ะ จริงๆแล้วสหภาพยุโรปเขาเตรียมที่จะแบนการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียใช่ไหมคะ แต่ดูเหมือนว่ายังมีความขัดแย้งในระหว่างประเทศสมาชิก อี ยู นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย อี ยู ก็เลยยังชะลอแผนการคว่ำบาตรน้ำมันจากรัสเซียในการประชุมเมื่อวานนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสองข่าวนี้ทำให้น้ำมันร่วงลง หกเปอร์เซ็นต์ พอน้ำมันร่วงลงก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ทองคำร่วงจากไฮเมื่อคืนนี้บริเวณ หนึ่งพันแป ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ลงมา test low เมื่อเช้านี้ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ ounce นะคะ นี่คือที่มาที่ไปในแง่ของพื้นฐาน แล้ววันนี้ต้องตามอะไรนอกจากปัจจัยเทคนิคบ้างนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ ตัวเลขตอน ห้าโมงจะเป็นดัชนีภาวะธุรกิจขนาดเล็กจาก เอ็น เอฟ ไอ บี นะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจจะเป็นช่วงกลางดึกของวันนี้ค่ะ ประมาณสี่ ประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ตีสองเนี่ยจะมีถ้อยแถลงของ คุณคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะคะ หนึ่งในคณะผู้ว่าการเฟด แล้วก็คุณลอเรตตาเมสเตอร์ด้วยนะคะ สองท่านนี้เนี่ยก็ต้องติดตามว่าจะเป็นถ้อยแถลงในเชิง hawkish สนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point หรือจะออกมาพับแผนบั่นทอนการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ในตลาด ซึ่งการคาดการณ์นี้เองค่ะ จะเอฟเฟกต่อการเคลื่อนไหวของดอลลาร์ bond yield แล้วก็ทองคำนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เน้นจับตานะคะ ช่วงประมาณเที่ยงคืนถึงตีสองในแง่ของพื้นฐานก็คือถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของเทคนิคกันดีกว่าค่ะว่าเทคนิคเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยรวมทองคำนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เป็นขออนุญาตเปิด time frame ย่อยๆ สักประมาณ สามสิบ นาทีแล้วกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคานะคะมีเทรนด์อย่างไรค่ะ แน่นอนว่าเทรนด์ทองคำตอนนี้ค่ะ ยังเป็นเทรนด์ลงนะคะ ก็คือมีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องนะคะ ราคามีการทำ lower low นะคะ รวมถึงทำ lower high ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ trend line ทองคำเนี่ยอยู่ใน channel นะคะ ใน channel ของ down trend line ชัดเจนนะคะ เป็นขออนุญาตสลับนิดหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ ขออนุญาตสลับไป time frame ใหญ่ก่อนแล้วกันนะคะ ให้เห็น trend line ก่อนนะคะ ว่าทองคำเคลื่อนอยู่ใน trend line อะไรนะคะ ตั้งแต่ทองเนี่ยขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะคะ upside corrective เนี่ยจบที่ หนึ่งเก้าเก้าแปด ทองคำก็มีการเคลื่อนไหวใน channel downtrend สีแดงนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วทองคำเองค่ะ ถึงแม้ว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ยังเอาอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าด้วยความที่ทองคำช่วงนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถทำ higher high นะคะ การดีดตัวขึ้นของทองคำในระยะนี้ก็เลยยังมองว่าดีดขึ้นไปขายทำกำไรชัวร์กว่านะคะ ไว้ราคาลงมาตั้งฐานมีสัญญาณซื้อกลับเข้าซื้ออีกครั้งเป็นการเล่นจากการดีดตัวในระยะสั้นน่าจะ safe นะคะ อย่างเมื่อวานนี้ค่ะหลังจากที่ทองคำเนี่ยเขามีการดีดตัวขึ้นนะคะ ทดสอบ high บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ หลังจากนั้นทองคำก็ร่วงลงมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ร่วงลงมาย่ำฐานตรงแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ค่ะ การมาของ หนึ่งแปดห้าศูนย์ ก็ต้องบอกว่ามีสัญญาณเชิงบวกเกิดขึ้นในตลาดทองคำนะคะ สัญญาณเชิงบวกตรงนั้นก็คือ อาร์ เอส ไอ นะคะ อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงอยู่ในภาวะ oversold หรือว่าขายมากเกินไปแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าดู อาร์ เอส ไอ ดีๆ เนี่ย จะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงเขาเกิด อาร์ เอส ไอ bullish divergence นะคะ time frame หนึ่ง ชั่วโมงอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยน time frame มายัง time frame ที่เล็กมากขึ้นอย่าง สามสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าการที่ทองคำเช้านี้เนี่ยลงมาทำ lower low ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็นการทำ lower low ต่ำกว่า low ในช่วงก่อนหน้าที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ อาร์ เอส ไอ ใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ยเป็นการก่อสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence เพราะฉะนั้นพอสัญญาณนี้เกิดขึ้น ราคาก็เลยมีการฟื้นตัวขึ้นมาจาก low เมื่อเช้าบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะคะ แต่การดีดตัวอย่างที่เป็นเรียนค่ะว่าการดีดตัวของทองในช่วงนี้มีการดีดเป็นระยะ แต่เขายังไม่สามารถทะลุ high ของช่วงก่อนหน้าได้ อาทิเช่นอะไร อาทิเช่น การดีดตัวของวันนี้ค่ะ ยังไม่สามารถทะลุ high ของเมื่อคืนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ได้ เพราะฉะนั้นเรายังวางใจไม่ได้นะคะ และเช่นเดียวกันต่อให้เขาผ่าน หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง เนี่ย ตราบใดที่เขายังไม่สามารถผ่านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ได้ ก็ยังมองว่าเป็น scenario bearish ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ หนึ่งแปดห้าศูนย์ จะเหนียว แต่เรายังต้องระมัดระวังใครซื้อก็เน้นเล่นสั้นเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาวัดเป้าซื้อกันนะคะว่ามีโอกาสดีดไปถึงจุดไหน จุดไหนดีดแล้วจะดีขึ้นนะคะ ผ่านได้แล้วจะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้น วันนี้เบนจะใช้ Fibo Retracement ค่ะ ในการวัดหาแนวต้านนะคะด้วยความที่เบนมองว่าก้อนนี้นะคะ ก้อนนี้เป็นไปได้หลายแบบมากเลยค่ะเขาอาจจะเป็น upside corrective ที่เป็นรูปแบบ flat ก็ได้นะคะ ด้วยความที่ถ้าเขาการปรับตัวลงของราคาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เนี่ย ถ้าหากว่า complete ที่ สาม ขาไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ย ก้อนนี้อาจจะเป็นรูปแบบของ regular flat แล้วทองคำมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างเยอะในเคสนี้นะคะ จะค่อนข้างค่อนข้าง bull หน่อยนะคะ กว่าเคสอื่นๆ แต่กลับกันค่ะ ถ้าหากว่าทองคำดีดตัวขึ้นมาไม่ผ่าน หนึ่งแปดเก้าสาม ขึ้นมาสักเนี่ยค่ะ ประมาณ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ลงมาล่าสุดเนี่ย ราคายังมีโอกาสดีดตัวขึ้น แต่เป็นการดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวต้านแรกที่เป็นวัดได้นะคะ เบนจะใช้ Fibo นะคะ วัดจาก หนึ่งแปดเก้าสอง นะคะ เป็น Fibo Retracement วัดจาก หนึ่งแปดเก้าสอง ลงมาหาบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ก็คือ low ของทองคำเมื่อเช้านี้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเขาดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อเนี่ย เขาอาจจะขึ้นมาหาเป้าราวๆ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของชุดที่ลงมาล่าสุดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตั้งแต่เช้าเนี่ยเราจะได้เป้านี้เลยนะคะ ก็คือต้านแรกบริเวณ หนึ่งแปดหกหก หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง และ หน หนึ่งแปดเจ็ดหก ตามลำดับนะคะ ซึ่งราคาทองคำขึ้นมา test ที่ หนึ่งแปดหกหก แล้วนะคะ แต่โดยรวมถามว่าขานี้มัน complete มันจบแล้วหรือยังก็ต้องบอกว่ายังไม่แน่ใจค่ะว่ามันจบไปแล้วหรือยัง เพราะว่าปกติ upside corrective เขาจะมี สาม ขานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้การพักตัวของราคาลงมาไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ยยังมีโอกาสที่เขาจะ push ขึ้นมาอีกหนึ่งขาค่ะ แล้วมาวัดกันนะคะว่าเขาจะไปได้ถึงจุดไหนนะคะ ถามเบนเดียเบนมองว่าถ้าขานี้นะคะ complete ไปเป็น A นะคะ ราคากำลัง pull back ลงมาทำ B นะคะ เราก็สามารถวัดเป้าได้ว่าเขาจะลงมาที่ตรงไหนนะคะ in case ว่าไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะคะ เขาจะมีเป้าแนวรับอยู่บริเวณนี้ค่ะ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม นะคะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะคะ ย้ำนะคะ ถ้าไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ ยังมีโอกาสที่เขาอาจจะมีอีกหนึ่งขาเล็กๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ต้านอย่างที่เป็นเรียนนะคะ หนึ่งแปดหกหก หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดหก ในแง่ของ Fibo Retracement แต่เบนก็สามารถวัดเป้าโดยการใช้ Fibo Expansion ได้นะคะ ก็คือใช้ Fibo Expansion วัดเฉพาะชุดเล็กนี้ คลิกหนึ่งที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะคะ High ของเมื่อเช้า เอ่อ Low ของเมื่อเช้า คลิกสองที่ หนึ่งแปดหกห้า นะคะ ก็คือ High ของวันนี้นะคะ แล้วก็มาคลิกสามนะคะ ที่ราคาทองคำนะคะ เป้าในการ pull back เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตีต่างนะคะว่า low ของเขาในตอนนี้คือ หนึ่งแปดห้าห้า ราคาไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ย อีกขาหนึ่งจะมีแนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งแปดหกห้า ถึง หนึ่งแปดหกหก และถ้าผ่าน หนึ่งแปดหกห้า หนึ่งแปดหกหก ซึ่งเผอิญค่ะ เป็น Fibo Retracement ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น High ของวันนี้ เป็น Fibo Expansion ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Target ทับถัดไปของเขาค่ะ จะอยู่บริเวณ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็คือ Fibo Retracement ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือคลัสเตอร์แนวต้านที่เกิดขึ้น แต่โดยรวมค่ะ ตอนนี้ยังต้องรอดูนะคะว่าการ pull back ตอนนี้ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เอาอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าหากว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ เอาอยู่นะคะ ราคาก็ยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นอย่างน้อยๆอีกหนึ่งขา เป้าแรก หนึ่งแปดหกหก นะคะ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดหก นะคะ นี่คือเป้าอย่างน้อย ในกรณีที่เขาดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อค่ะ เขาน่าจะขึ้นเป็นแค่สาม wave เท่านั้นนะคะ แล้วก็ลง เอ่อ แล้วก็ไม่น่าผ่านโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ค่ะ แต่ถ้าผ่าน หนึ่งแปดเก้าสาม ค่ะ มุมมองจะเป็นบวกมากขึ้นชัดเจนอย่างที่เป็นเรียนในช่วงต้นนะคะ เพราะว่าเขาสามารถทำระดับสูงสุด เอ่อ ครั้งใหม่นะคะ เหนือของวันที่ หก พฤษภาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเคลียร์แนวต้านแถวๆ หนึ่งแปดเก้าสาม ได้ มีโอกาสที่มุมมองเชิงบวกของทองคำจะเพิ่มขึ้น แล้วก็มี target ถัดไปในแง่ของ regular flat เนี่ย ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ แต่โดยรวมวันนี้เราต้องมาลุ้นชุด pullback นี้ค่ะว่า หนึ่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เอาอยู่หรือไม่นะคะ in case ว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ เอาไม่อยู่นะคะ ราคาจะลงต่อแน่นอนค่ะ เพราะว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ ถือว่าเป็น low ที่รับอยู่มาแล้ว สอง รอบนะคะ การหลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ยก็จะมองว่าชุดลงอันนี้อาจจะยังไม่จบนะคะ หรืออาจจะ bearish มากกว่านั้นก็คือ upside corrective จบไปแล้วที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า และราคาทองคำจะมีโอกาสปรับตัวลงต่อได้ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นถ้าหลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ ฝั่งซื้อไม่ต้องรีบนะคะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หลุดปุ๊บเนี่ยจุดที่คาดว่าอาจจะมีการ rebound กลับได้เนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม แล้วก็มีแนวต้านแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ถ้าหากว่าทองเนี่ยมี หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะคะเบนแนะนำให้หันกลับมาดู อาร์ เอส ไอ อีกครั้งหนึ่งก่อนจะซื้อนะคะ ถ้าหากว่ามี low ต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ แล้วราคาใน หนึ่ง ชั่วโมง อาร์ เอส ไอ ใน หนึ่ง ชั่วโมง ยังมีสัญญาณ อาร์ เอส ไอ bullish divergence อย่างเงี้ยค่ะ หรือนะคะจะดีกว่านั้นถ้าใน time frame สี่ ชั่วโมง เกิด อาร์ เอส ไอ bullish divergence ด้วยนะคะ ตรงนี้แหละนะคะถึงจะน่าซื้อนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ลักษณะ wait and see ตีหัวเข้าบ้านซื้อนะคะ แล้วก็หาจังหวะดีดตัวระยะสั้นขายทำกำไรไปก่อนน่าจะ safe สุดนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็เนี่ยแหละค่ะ รอสัญญาณนะคะ รอสัญญาณ confirm ต่างๆนะคะเบนแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามี low ต่ำกว่า หนึ่งแปดห้าศูนย์ นะคะ ย้อนกลับมาดู อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงทุกครั้งก่อนซื้อนะคะ ถ้ามี bull div ก็ทยอยซื้อได้นะคะ หาจังหวะจากการดีดตัวของราคา อย่างที่เบนเรียนนะคะ ดีดตัวขึ้นไปนะคะ in case ว่าถ้าเขาไม่หลุด หนึ่งแปดห้าศูนย์ เบนคิดว่าน่าจะมีชุดดีดก่อนนะคะ ต้านแรก หนึ่งแปดหกหก นะคะ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ดหก นะคะ เป็น Fibo expansion เป็น Fibo retracement นะคะ แล้วก็มี cluster แนวต้านถัดไปราวๆ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ต้านสำคัญสำหรับเบนอยู่ที่ หนึ่งแปดเก้าสาม ผ่านได้ก้อนนี้จะเป็น regular flat มีโอกาสได้เห็นประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ต้นๆนะคะ นี่คือตัวราคาทอง ทีนี้มาดูบาทกันสักเล็กน้อยนะคะ บาทพักแต่พักน้อยนะคะ แนวรับในโซนประมาณ สามสิบสี่จุดสี่แปด สามสิบสี่จุดห้าสี่ ที่เราวัดกันไว้ก็ถือว่ายังรับอยู่นะคะ เบื้องต้นเป็นยังไม่แน่ใจนะคะว่าชุดพักนี้จบหรือยังนะคะ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นโซนแนวรับแรก แล้วก็ถ้าหลุดในโซนประมาณ สามสิบสี่จุดสี่แปด เนี่ย บาทจะมีโอกาสพักตัวกลับมาแข็งค่าในระยะสั้นๆนะคะ โดยรวมถ้าหลุดประมาณ สามสี่สี่แปด เนี่ย รับถัดไปของบาทจะเป็นประมาณนี้นะคะ จะแถวๆประมาณ สามสิบสี่จุดสามเก้า ถึงประมาณ สามสิบสี่จุดสามสอง ถ้าบาทพักแค่ประมาณนี้เนี่ยเทรนด์ของเขาจะยังไม่เสียนะคะ จุดที่จะทำให้เทรนด์บาทเปลี่ยนระยะสั้นเนี่ยก็คือในโซนประมาณ สามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ถึงประมาณ สามสิบสี่จุดสองสี่ ถ้าพักมาถึงแนวนี้เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่การพักตัวเพื่อขึ้นต่อนะคะ อาจจะเป็นการอาจจะเป็นได้ว่าชุดดีดนี้จบแล้ว complete ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดหกห้า แล้วก็ราคาทองคำราคาตัวบาทเนี่ยอาจจะกลับมาเรียกได้ว่าแข็งค่าในช่วงสั้นได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้บาทกำลังพักนะคะลุ้นว่าเขาจะพักที่เป้าไหนนะคะ หลุด สามสี่สี่แปด แข็งต่อนะคะ รับถัดไป สามสี่สามเก้า สามสี่สามสอง นะคะต้านบาทคือ สามสี่หกห้า แนวนี้สำคัญนะคะ เป็นไฮเดิมด้วย แล้วก็ เป็นไฮในระยะยาวของเขาด้วยนะคะ ผ่าน สามสี่หกห้า เนี่ย จะเป็นอันว่าชุดพักเนี่ยจบแล้ว เป้าถัดไปหลังจากผ่าน สามสี่หกห้า จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะคะ นี่คือตัวค่าเงินบาทแล้วก็ทองคำค่ะ น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ก่อนจะลากันไปค่ะ เบนก็ขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะมาดูรายละเอียดได้ค่ะ ลดแต่สัญญาแรกไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ เรียกได้ว่าค่าคอมถูกขนาดนี้เนี่ย บริหารพอร์ตลงทุนได้ง่ายแน่นอนค่ะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ก็เข้ามาเปิดพอร์ตกับลงทุนกับ YLG Futures ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าเราเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนไทยนะคะไปเทรดสัญญา Futures ในตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง ซี เอ็ม อี Group มีหลากหลาย Product ด้วยนะคะ ใครจะออมทองค่ะก็ ดับเบิลยู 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 ดอท วาย แอล จี โกลด์เซฟวิ่ง ดอท คอม นะคะ เริ่มต้นออมได้แค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคา Real Time ไม่มีวันหยุดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพเช่นเคยนะคะ สวัสดีค่ะ